สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ทางช่อง Aunchaya Crochet ค่ะ วันนี้ดาวก็จะมาสอนทุกคนถักเสื้อตัวนี้นะคะ แบบ 2 in 1 นะคะ ก็คือ 2 แบบให้เราเลือกได้เลยว่าเราจะทำเป็นสายเดี่ยวแบบนี้ หรือว่าจะเป็นเกาะอกก็ได้นะคะ 2 สไตล์ให้เราเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนจะเข้าไปถักกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ถ้าชอบในผลงานของดาวนะคะ แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเริ่มวิธีถักกันเลยจ้า ค่ะสำหรับวันนี้ดาวใช้ไหมขนาด4 ply นะคะ ก็ประมาณม้วนครึ่งนะคะ แล้วก็เข็ม1เบอร์ แล้วก็ pattern ลายของเราค่ะ แล้วก็ขนาดไซส์ของเรานะคะ ตัวขนาดไซส์ตัวนี้เราสามารถขยายออกได้ทุกไซส์เลยนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณไซส์ M ค่ะ โดยเสื้อตัวนี้เราจะถักแนวตรงนะคะ ลงไปขึ้นไปลงมานะคะ แล้วก็มี3 step นะคะ ก็คือด้านบนตรงกลางแล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็คือขอบบนนะคะ แล้วก็ขอบล่างแล้วก็ตรงกลางนะคะ ส่วนขอบบนเราก็จะแบ่งเป็นสีขาวสีม่วงนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็สีม่วงอย่างเดียว แล้วก็ตรงล่างก็จะเป็นสีม่วงอย่างสีม่วงสลับกับสีขาวนะคะ เริ่มต้นเราก็จะนำสีล้วนมาก่อนนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่ไปทั้งหมด42 โซ่ แล้วก็สำหรับเสื้อตัวนี้ความสูงนะคะ ถ้าใครอยากได้สูงมากกว่านี้ ก็สามารถเพิ่มจำนวนโซ่ที่เราต้องการได้เลยนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้เราจะขึ้นโซ่ไปทั้งหมด 42 โซ่นะคะ หรือว่า 19.5 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะสำหรับใครนะคะ อยากได้ตัวสลับตรงขอบเหมือนของดาวนะคะ ด้านบนมันจะมีสีขาวนะคะ เราต้องมี2ม้วนนะคะ แต่ถ้าเราไม่มี2ม้วนไม่เป็นไรค่ะ ให้เรานำกระดาษแข็งมานะคะ แล้วก็ พันไหมนะคะ อีกม้วนหนึ่งนะคะ ก็คือแรปไว้นะคะ ก็คือพันสัก ประมาณ 50 กรัมนะคะ ทีนี้เมื่อได้ครบจำนวนโซ่ที่เราต้องการแล้วนะคะ ค่ะ โดยเราจะแบ่งเป็นนะคะ 12x ด้านบนนะคะ ตัวกลางเสื้อ 8T นะคะ แล้วก็ตรงชายเสื้อนะคะ 12x นะคะ โดยเราจะมีการแบ่งสีตามนี้นะคะ 12x ตรงนี้ก็คือจะแบ่งเป็นม่วง 3 หลักนะคะ ด้วยลายคอทอหรือว่าลาย X นั่นเองค่ะ สำหรับลาย X นะคะ ก็แทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาได้2ห่วงดึงไหมผ่านทั้ง2ห่วงนะคะ ทีนี้หลักที่3เหมือนตรงนี้นะคะ เราอย่าเพิ่งพันนะคะ เราจะแทรกสีขาวเข้ามาให้มันเป็นขอบนะคะ อย่างที่ดาวกล่าวไปเราต้องมี2ม้วนนะคะ1ม้วนไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็อีก1ม้วนไว้เป็นส่วนชายเสื้อนะคะ ตรงนี้เราจะเริ่มจากชายของเสื้อก่อนนะคะ จากนั้นเราก็รวบด้วยสีขาวนะคะ จากนั้นก็ทำสีขาวไป2หลักค่ะ ด้วยลายคอทอ แต่หลักที่2ของสีขาว เราอย่าเพิ่งพันนะคะ เราจะพันด้วยสีม่วง เวลาเราแทงแบบนี้ไปนะคะ เราทำลายคอทอไปตรงนี้ให้เราคล้องสีม่วงไปด้วยนะคะ ต่อไปสีขาวหลักที่2ค่ะ ดึงขึ้นมานะคะ จากนั้นตวัดสีขาวเข้ามาด้านในตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงสีม่วงขึ้นมา แล้วก็พันด้วยสีม่วงนะคะ แถวแรกตรงนี้นะคะ ดาวจะให้เป็นส่วนด้านในของตัวเสื้อนะคะ ถัดไปเราก็จะทำลายคอทอสีม่วงไป3หลักค่ะ หลักที่3ของสีม่วงเราก็จะพันด้วยสีขาวนะคะ สำหรับตรงนี้เราก็ทำคอทอสีม่วงนะคะ 3ครั้งแต่ให้เราคล้องสีขาวไปด้วยค่ะ สีม่วงครั้งที่1นะคะ แล้วก็ ครั้งที่2ต่อไปครั้งที่3ให้เราพันนะคะ รวบด้วยสีขาวนะคะ ตวัดสีม่วงเข้ามาด้านในเหมือนเดิมนะคะ เหมือนสีขาวนะคะ จากนั้นพันด้วยสีขาวนะคะ จากนั้นทำสีขาวไป2หลักค่ะ โดยหลักที่2ของสีขาวเราก็จะ พันนะคะ หรือว่ารวบหัวนะคะ ด้วยสีม่วงนะคะ ทีนี้เราก็จะทำสีม่วงด้วยลายคอทอไปอีก2หลักค่ะ จากนั้นเราก็ได้ 12 หลักด้วยลายคอทอนะคะ หรือว่าลาย X นั่นเองค่ะ 12 หลักนะคะ ตัวนี้ให้เราปล่อยสีขาวไว้เลยนะคะ ปล่อยในส่วนด้านในของตัวเสื้อนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเสื้อเราจะไม่มีการคล้องสีขาวไปนะคะ เราจะปล่อยสีขาวไว้ตรงนี้นะคะ ให้เราปล่อยในส่วนด้านในของตัวเสื้อเสมอนะคะ ทีนี้เราได้ลาย X 12 หลักเรียบร้อย ทีนี้ส่วนตัวเสื้อของเสื้อนะคะ ตรงนี้ดาวจะทำ 18 หลักด้วยลาย T นะคะ หรือว่าลายครึ่งพอ1คอนะคะ ถ้าใครกลัวงงให้หาที่เน้นจุดมาเน้นจุดไว้เหมือนดาวนะคะ แบบนี้ก็จะง่ายสำหรับเรานะคะ 18 หลักให้เราทำลาย T นะคะ หรือว่าลายครึ่งพอ1คอ สำหรับลายครึ่งพอ1คอนะคะ ก็พันหัวเข็ม1ครั้ง แทงเข็มลงไปค่ะ เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาได้3ห่วง รวบทั้ง3ห่วงนะคะ ตัวนี้คือลาย T หรือว่าลาย half double crochet นะคะ เราทำไป 12 หลักนะ ขออภัยค่ะ ทำไป 18 หลักนะคะ ส่วนตรงหัวหรือว่าตรงท็อปของเสื้อนะคะ ถ้าเรากลัวงงให้เรานับย้อนมานะคะ 12 หลัก แล้วก็หาที่เน้นจุดมาเน้นจุดไว้นะคะ แล้วส่วนที่เหลือเราก็ทำลายครึ่งพอหนึ่งคอขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะเป็นส่วนด้านบนของเสื้อนะคะ เราก็จะเป็นแบ่งเป็น ลายคอทอสีม่วง2หลักนะคะ สีขาว2หลักนะคะ แล้วก็ตรงกลางสีม่วง3หลัก แล้วก็สีขาว2หลัก แล้วก็ด้านบนสุดสีม่วง3หลัก ทีนี้นะคะ ก็เราก็นำสีขาวมานะคะ แล้วก็พันด้วยสีขาวนะคะ แล้วก็ทำสีขาวไป2นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ มันก็จะได้เท่ากับชายนะคะ ที่เราทำลายคอทอมา 12 หลัก ด้านบน 12 หลักเหมือนกัน ตรงกลาง 18 หลักก็จะได้ 42 หลักพอดีนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะ แต่ลายออกมาแตกต่างแล้วก็ดูสวยนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆทำไปนะคะ ก็คือสีขาวได้2แล้ว เราก็จะ พันด้วยสีม่วงตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นม่วง3หลักนะคะ สำหรับสีขาวของเราก็ห้ามลืมนะคะ เราจะปล่อยในส่วนด้านในของตัวเสื้อเสมอนะคะ แล้วก็ด้านบนกับด้านล่างเราจะไม่มีการคล้องสีขาวไปนะคะ ตัวเสื้อก็จะเป็นสีม่วงล้วนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสีม่วงนะคะ3หลักสุดท้ายแบบนี้ปล่อยสีขาวไว้เลยนะคะ เราก็จะถักสีม่วงไปอย่างเดียว3หลักด้วยลายคอทอนะคะ จากนั้นโซ่หนึ่งแล้วก็พลิกงานค่ะ ทีนี้เราแถวนี้นะคะ แถวที่2เราจะทำลาย คอทอริ้วหลักนะคะ ทุกหลักนะคะ ส่วนด้านบนกับด้านล่างนะคะ หรือว่าตรงท็อปเสื้อกับตรงชายเสื้อนะคะ เรายังคงสลับสีขาวเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ ให้ตรงลายกันนะคะ ให้เราทำลายคอทอริ้วหลัก หรือว่าลาย X back loop only นะคะ ทุกหลักนะคะ แต่สีขาวก็ ด้านบนตรงนี้เราก็จะแบ่งเป็นสีม่วง3ขาว2ม่วง3ขาว2นะคะ แล้วก็ ตรงอีก ชายอีกอันหนึ่งก็คือม่วง2นะคะ แล้วก็ม่วงไปนะคะ จนกว่าเราจะถึง ขอบตรงเสื้อนะคะ ขอบเสื้อเราก็จะแบ่งเหมือนเดิมม่วง2ขาว2ม่วง3นะคะ ขาว2แล้วก็ม่วง3นะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการถักในตัวเสื้อนะคะ เราก็ทำลายคอทอริ้วหลักนะคะ ยาวไปเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนก็ทำสลับสีกันนะคะ เหมือนแถวแรกเลยค่ะ แต่ก็ทำลายคอทอเหมือนกันนะคะ เป็นคอทอริ้วหลักเช่นกันค่ะ ส่วนนี้เราห้ามลืมนะคะ ให้เราปล่อยสีขาวได้เลยในส่วนด้านในของตัวเสื้อนะคะ ให้เราสังเกตว่าแถวที่1นะคะ เป็นในส่วนด้านในของตัวเสื้อ ส่วนแถวที่2นะคะ ก็จะอยู่ในส่วนด้านนอกของตัวเสื้อ คือง่ายๆเลยก็คือจะเป็นคี่นะคะ เลขคี่อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็เลขคู่ในส่วนด้านนอกของตัวเสื้อนะคะ ทีนี้ ถัดไปค่ะ แถวที่3นะคะ โซ่1แล้วก็พลิกงานค่ะ สำหรับด้านบนนะคะ 12 หลักนะคะ เราก็ยังทำลาย คอทอริ้วหลักเหมือนเดิมนะคะ โดยแบ่งเป็นสีม่วง3 ขาว2 ม่วง3 ขาว2 แล้วก็ม่วง2ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 12 หลักนะคะ ส่วนตัวเสื้อนะคะ เดี๋ยวดาวจะบอกในถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราให้จบตรงชายเสื้อตรงนี้ก่อนนะคะ ใน 12 หลักนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ตรงขอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงเสื้อให้เราทำลาย T นะคะ หรือว่าลาย half double crochet แต่ให้เราคล้องเส้นกลางเส้นเดียวนะคะ หรือว่าเส้นแบบนี้นะคะ อันนี้เส้นกลางนะคะ มันจะมีเส้นหน้าที่หลบอยู่ที่เราคล้องยากมาก เราจะไม่คล้อง เราจะคล้องเส้นตรงกลางตรงนี้นะคะ เราจะขอเรียกเส้นกลางนะคะ เราก็จะคล้องเส้นกลางเส้นเดียวไปทั้งหมด 18 หลักนะคะ เราก็จะทำลาย half double crochet นะคะ เกี่ยวเส้นกลางเส้นเดียวยาวไปถึง 18 หลักนะคะ แล้วก็ 12 หลักสุดท้ายให้เราทำลาย X นะคะ ริ้วหลักหรือว่าลายคอทอริ้วหลักนะคะ หรือว่าลาย X back loop only นะคะ 12 หลักโดยสลับสีขาวเข้ามาเหมือนเดิมค่ะ สีขาวนะคะ ปล่อยในส่วนด้านในของตัวเสื้อนะคะ จากนั้นทำสีม่วงไป3หลัก ที่ดาวเน้นนี่นะคะ เพราะว่าดาวกลัวว่าทุกคนลืมนะคะ ถ้าลืมแล้ว ถ้าปลายไหมตัวนี้มันไปอยู่ในส่วนด้านนอกของตัวเสื้อเวลาเราคล้องกลับมา มันจะไม่สวยนะคะ จากนั้นแถวที่4นะคะ แถวที่4เราก็จะทำลายคอทอริ้วหลัก หรือว่าลาย X back loop only ทั้งแถวเลยนะคะ ตรงด้านบนนะคะ ชายเสื้อกับด้านบนของเสื้อเราก็สลับสีขาวเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้นะคะมาดูในด้านในของตัวเสื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ ลายด้านในของเสื้อมันจะเรียบนะคะ ด้านนอกจะนูนออกมานะคะ จะดูสวยนะคะ ก็จะดูแตกต่างนะคะ กับด้านในกับด้านนอกนะคะ แล้วก็ใส่สบายด้วยค่ะทุกคน มันจะไม่มี นูนของสันลายนะคะ มันจะเป็นแบบพื้นเรียบเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อเราจบแถวนี้ไปแล้วก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้ยาวล้อมรอบตัวของเราหรือว่าขนาดไซส์ที่เราต้องการได้เลยนะคะ ให้เรานะคะ ทำด้านบนนะคะ เราทำลายคอทอริ้วหลักเสมอนะคะ โดย 12 หลักสลับสีกันเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวเสื้อนะคะ ให้เราทำแถวคี่นะคะ สลับ แถวคี่ให้เราทำลายครึ่งพอ1คอโดยคล้องเส้นกลางเส้นเดียวนะคะ ส่วนลายแถวคู่ให้เราทำลายคอทอริ้วหลักนะคะ ก็ สำหรับกันไปนะคะสำหรับตัวเสื้อนะคะ มันก็จะได้ลายที่แบบดูสวย ส่วนด้านบนกับชายเสื้อนะคะ มันก็จะได้ความจ้ำนะคะ สามารถ ทำจ้ำแบบว่าคือมันกระชับได้เลย เราจะทำเป็นเกาะอกหรือว่าสายเดี่ยวก็ได้นะคะสำหรับเสื้อตัวนี้ดาวถักไปให้ได้ทั้งหมด 140 แถวนะคะ หรือว่า 78 เซนติเมตรที่ดาวยังไม่ได้ยืดนะคะ โดยทีนี้ ดาววัดจากตัวล้อมรอบตัวของดาวเองนะคะสำหรับใครอยากทำไซส์ตัวเองก็สามารถหยุดหรือว่า สามารถถักต่อได้ขนาดไซส์ของเราของดาวเองก็ได้นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ไซส์ M นะคะ ใครอยากได้เล็กก็ลดจำนวนแถวลงมานะคะก็ทีนี้ก็ล้อมรอบตัวดาวได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีความหลวมนิดนึงนะคะ เพราะว่าดาวจะใส่สายก็คือจะสอนในแบบแรกไปก่อนนะคะ ก็คือเป็นเกาะอกก่อนนะคะ แล้วก็ถัดไปเราก็เอาสายมาเย็บนะคะ ทีนี้ลายออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดูสวย ด้านนอกดูเป็นนูนลายนะคะ ส่วนด้านในก็จะเป็นเรียบๆ จากนั้นเราเย็บเข้าด้วยกันได้เลยค่ะ ก็สำหรับการเย็บส่วนด้านในของตัวเสื้อนะคะ สีขาวเย็บสีขาว แล้วก็สีม่วงเย็บสีม่วงนะคะ ทีนี้เราเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะพลิกชิ้นงานออกมาด้านนอกก็จะได้ประมาณนี้เลย จากนั้นใครอยากทำเกาะอกก็ปล่อยได้เลยค่ะ ทีนี้ใครอยากได้สายแล้วก็เอาสายมาเย็บนะคะ จะเป็นริบบิ้นนะคะ หรือว่าลายลูกไม้หรือว่า สายอะไรต่างๆ ก็ได้ตามใจเราที่เราชอบได้เลยนะคะ ทีนี้ดาวก็จะเลือกที่มันเป็นไข่มุกตรงสัน ที่เป็นเล็กๆตรงนี้นะคะ เย็บเข้าไปนะคะก็สามารถกะหรือว่าวาง ในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ อยากจะทำเป็นสายเดี่ยวแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาสายมาทำเป็นสายคล้องคอก็ได้ หรือว่าจะเกินเกาะอกก็ได้นะคะ 3 in 1 เลยนะคะ ก็คือสามารถทำได้ 3 แบบเลยนะคะ ส่วนดาวก็จะใส่สายแบบนี้นะคะ เพราะว่าดาวชอบแบบนี้ แล้วก็สามารถใส่กับเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ หรือว่าคาร์ดิแกนได้หมดนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ถักตามตัวดาวมาถึงขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้นะคะ ถ้าดาวทำตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนนะคะ ดาวต้องกราบขออภัยในที่นี้นะคะ ถ้าใครชอบในผลงานของดาวนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วส่งกำลังใจให้ดาวด้วยนะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะคะ ถ้าอยากให้ดาวถักเสื้อแบบไหนออกมานะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ